สวัสดีค่ะ Welcome to Jira Channel วันนี้นะคะเป็นวันครอบครัวคือวันอาทิตย์ เรากำลังจะไป ทะเลตุรกีนะคะ แต่จากที่บ้านไปทะเลก็ประมาณ 1 ชั่วโมง อาจจะไม่ถึง 1 ชั่วโมง แล้วแต่ว่าขับเร็วขับช้านะคะ แล้วก็ที่ทะเลมันก็จะมีที่ป่าสำหรับเดินปิกนิกอะไรอย่างนี้นะคะ เรียกว่าลองโกดค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันตรงนู้น บ๊ายบาย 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 บรรยากาศหน้า autumn นะคะฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้คือใบไม้ก็ร่วงลงมาหมดแล้ว วันนี้อากาศแจ่มใสมาก ที่ผ่านมาคือฝนตกช้ำคุณพี่ ดู
Sen çıkar bakarsın.
Hello. Yine bak.
บรรยากาศนะคะ คนเยอะโพด อาทิตย์หรรษาคนเยอะมาก ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ว้าว บรรยากาศดีงามมาก สวยงาม พึ่งพึ่งอะไร บรรยากาศดีงามมากนะคะ อันนี้คือตอนเข้ามาก็ต้องจ่ายเงินนะคะ จ่ายเป็นราคา How much did you pay?
Bugün 20 lira.
คนละ 20 ลีรานะคะ
Sen kıvırcık mı seviyorsun?
ก็ราคาไม่แพงเพราะมันเป็นของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ด้านในมันก็จะมีแบบทางเดินแล้วก็เป็นป่าเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะช่วงนี้ต้นไม้เปลี่ยนสีได้
Evet.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ป่าลองกูซูนะคะ เป็นป่าผืนใหญ่ที่สุดในประเทศตุรกีนะคะ ซึ่งเป็นป่าที่เป็นเขตอนุรักษ์อันดับหนึ่ง รักษาสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนั้น ซึ่งที่นี่นะคะเป็นป่าอุดม ไปด้วยสัตว์ป่าหายากแล้วก็พืชพันธุ์หายากนะคะ เป็นป่าชุ่มน้ำตลอดทั้งปีค่ะ พื้นที่มีประมาณ 1,562 เอเคอร์นะคะ ซึ่งใหญ่มากแล้วก็เป็น พื้นที่ที่แบบมีสัตว์อุดมสมบูรณ์มากๆ หลายๆคนก็จะมาเดินเที่ยวเดินเล่นแล้วก็ดูสัตว์ต่างๆนะคะ ใช่ แต่ห้ามตกปลา ห้ามแบบทุกอย่าง ก็คือแค่เดินอย่างเดียว โอเค ไป
Animals, what is world? And it's not like legal. And this is so much big. Abart.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
Birisi de kocasının dediği olma delisi.
ศูนย์กลางหมายถึงอะไรนะ downtown ของเมือง คาราสุนะคะ ก็จะเป็น feel แบบ เขาเรียกว่าอะไร ย่านบรรทัดทองเหรอแต่ก็ไม่ได้แบบอย่างนั้น <laughs> อาตาถูก
Atatürk.
อาตาถูกอาตาถูก
Atatürk.
อาตาถูก ที่นี่คือมันสำคัญมากนะคะ ก็คือเขาเป็นคนแบบเหมือนปฏิรูปป่ะ เดี๋ยวจะใส่ ข้อมูลอื่นๆให้ดูนะคะ จากอารยธรรม ไม่ไร
Oğlum yerler ne?
อาหารก็ เจ้ามือนะคะวันนี้ ซีซีอาจารย์
İki et suyu, bir köfte. Birazdan gelecek abi.
Stay, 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 stay.
Su var mı içinde? Yok. 420 lira. Teması var mı? Gel abi. Kolay
Hayırlı komutanım.
Afiyet olsun Hakan Usta. Hoş geldin.
Sen var ya yaktın bizi biliyor musun?
Bir porsiyon köfte, iki porsiyon kadayıf.
Getirdin de getirdin yani. Bir de getiren de sensin,
Bir porsiyon karışık.
parayı da alıyorsun. Hepsini yazma ya.
Bir porsiyon kanat.
Ya yazma hepsini ya.
Abi siz istediniz benden.
Dönerler bari şey olsun ya.
İki porsiyon çıtır. Bir litre ayran.
Her şeyi yaz ondan sonra. Çayları da yazacak ha böyle giderse.
İki tane de tostumuz var. Bir sucuk kaşarlı.
Ya
Bir tane de sadece kaşarlı.
dondu burası ya.
ว้า
Aşağıya doğru gidiyor abi, sıkıntı yok. 2070 lira.
Tamam.
Temassız var mı?
Temas yok.
Abi buradan alabilirim.
Buradan mı?
Buraya, buraya. Sizin buraya. Bir köfte, bir şişe kola. Siz mi istemişsin abi?
Evet.
Bir tane de az kaymaklı ekmek kadayıf.
Evet.
Doğru mu abi? Su var mıydı masada içinde?
Tamam.
320 lira. Bak şimdi göstereyim.
Free.
Temassız varsa buraya yönlendireceğim abi.
Free.
Harika.
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ทะเลแล้วด้านนู้นเป็นทะเล ทะเลตอนค่ำมืด อันนี้เรากำลังจะไปกินขนมที่ร้าน อาชาลาเป็นร้านขนมที่อร่อยมาก มีให้เลือกเยอะมากเดี๋ยวจะพาไปดูมีไอศกรีมด้วย มีบรรยากาศร้านนะคะ บรรยากาศร้าน อันนี้คือบักลาวาขนมขึ้นชื่อตุรกี